สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ชายโอ Crazy Truck นะครับ คลิปนี้พาบุกบ้านสิบล้อหลังเขาครับ มาอีกแล้วมารอบที่ห้าแล้วมั้ง <laughs> คันนี้ก็เป็นโชคชลิดาหนูพลอย หนูพลอยนี่เพิ่งทำกระบะมาใหม่นะครับ แล้วก็แลบลายใหม่ เป็นพื้นสีชมพูนะ พื้นใต้กระบะได้สีชมพูด้วยนะไงมาแล้วโคตรสวย เปลี่ยนกระบะมาใหม่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าไม้ ทรงหล่อเลยนะเนี่ย ห้าไม้นะครับ คันนี้คนขับเพิ่งขัดสีเสร็จนะครับ พาเดินดูรอบคัน บางโคนนี่เงาเงาเลย หนูพลอยนะครับ หนูพลอย ชุดแต่งน่าจะช่างบอยไฟดิดหมดเลยนะครับ นี่ตาไฟเปลี่ยนมาใหม่ด้วยครับ ยังรออะญี่ปุ่นแท้นะผมว่าเออสีน้ำเงินนี่หว่าไฟโปรเจคเตอร์เอออย่างเฟี้ยวฮะ นี่มีสัญลักษณ์ออโตบอทด้วย custom อันนี้น่าซื้อมาติดมอไซค์ว่ะ เออเท่ดีครับ เดี๋ยวช่วงเดือนธันวาเขาจะเตรียมตัวต่อบาร์ไปวิ่งอ้อย เดี๋ยวเราจะพาอัปเดตไปดูเขาวิ่งอ้อยกันด้วยครับ มันจะมันน่าดูเลยแหละ <laughs> คันนี้ก็เป็นอีซูซุสิบน็อตนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ารถปีไหนนะ ตัวสิบน็อต แปลงหน้าครับ แปลงหน้ากิก้ารอๆเลยสิบล้อหลังเขา ประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเล็กๆของผมด้วยนะครับ